ครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ดอนสักนะครับ ที่หาด นางกำ บรรยากาศสวยมากเลยนะครับมีคนเล่นน้ำอยู่หนึ่งคนนะครับ ชื่อว่าพี่ชัยนะครับ เป็นคนที่มีหุ่น ดีมากเลยนะครับดูหุ่นพี่ชัยเรียบร้อยหันไปดูวิวนะครับ เป็นวิวภูเขาที่เรียกว่าหาดนางกำนะสวยมากเลย นะเป็นหน้าผา แล้วก็มี ร้านอาหาร ซึ่งอยู่ติดชายทะเล และเราก็มีกลุ่มเพื่อนๆที่มา ร่วมในงานศพของ แม่ของเพื่อนที่อยู่ขนอม แล้วก็คุณหนูนุ้ยนะครับ ก็ถือกระปุกเห็ดมาเมื่อกี้ทำท่าจะหิวก็เลยกินเห็ดไปประมาณ10 คู่นะครับ
เจอเห็ดก็สดชื่นเลย
สดชื่นเลย
เมื่อกี้ทำท่าไม่รอด
อันนั้นเพื่อนคนสวย อันนี้คุณยอมที่ยิ้มมีเสน่ห์มาก อันนี้คุณแววนะเป็นจำเลยอยู่ทุกคดี นะครับ อนุคุณเลวัตหรือว่าคุณ พลวัต นะเป็นสามีของคุณพยอมนะคนนี้หล่อมากเสีย นาอะไรนะสวนปาล์ม ประมาณ50 กว่าไร่100 กว่าไร่แล้วตอนนี้ซื้อสะสม นะครับ
ใกล้จะคลอดแล้ว
ใกล้จะคลอดแล้ว นะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม
ครับ
ครับผม ส่วนผมนะครับสมศักดิ์นะสุดหล่อที่สุดในบรรดาเพื่อนทั้งหมด
เฮ้ยยะ
ครับหล่อที่หัวนะครับ
นะ